หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุน น้ำจิ้มที่กลมกล่อม
วันที่ 12 กันยายน 2567 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนางกุสุมาลย์ พงษ์สิทธิถาวร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ ลงพื้นที่แจกข้าวสารอาหารแห้งสำหรับบริโภคให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากพายุยางิในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งส่งผลให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายหลังคาเรือน โดยสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่อำเภอฝางมีชาวบ้านได้รับผลกระทบจำนวน 4 ตำบล 33 หมู่บ้าน รวม 2,928 ครัวเรือน 8,243 คน ทหารเจ้าหน้าที่ป่าไม้จำนวนหลายพันคนมาช่วยชาวบ้าน ดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่ตัวเมืองอำเภอฝาง ซึ่งประกอบด้วยขัวเจ๊ทา ชุมชนหมู่บ้านฟล็อกแลนด์และบ้านสันป่าในตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ได้เริ่มคลี่คลายลงแล้วน้ำเริ่มลดระดับลงจนประชาชนสามารถขับรถสัญจรไปมาได้แล้วยกเว้นบางจุดที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่บ้างบางส่วนประกอบกับมีโคลนที่น้ำพัดมากองสะสมตามสองฝั่งถนน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ไปช่วยชาวบ้านตักดินโคลนบริเวณหน้าบ้านและพบปะพูดคุยให้กำลังใจชาวบ้าน พร้อมทั้งแจกข้าวสารไข่มาม่าและอาหารแห้งอื่นๆให้กับชาวบ้าน จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังสะพานท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำต่อเนื่องจากเมื่อวาน ซึ่งในวันนี้แม่น้ำกกได้ลดระดับลงจากเมื่อวานแล้วจาก 7.3 เมตรลดลงเหลือ 6 เมตรลดลงไปกว่า 1.3 เมตรอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าตลิ่งของแม่น้ำกกในหลายจุดแล้ว โดยขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ในอำเภอรอบนอกจากเทศบาลอบต. ทหารเจ้าหน้าที่ป่าไม้จำนวนหลายพันคนมาช่วยชาวบ้านในอำเภอแม่อายและอำเภอฝางในการล้างขี้โคลนออกจากบ้านถนนเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้กลับมาสวยงามเหมือนเดิม ซึ่งการช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วทำให้หลายพื้นที่สามารถกลับสู่สภาพเดิมและใช้ชีวิตได้ตามปกติ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน